สวัสดีครับ ผมแซมนะครับผมจาก RDD Car Center รถหมดสัญญาเช่าในเครือของ อาคเนแคปิตอลนะครับผม คลิปนี้แซมมาแนะนำตัวเตี้ยปีสดๆเลยเป็นปี สองพันยี่สิบสอง หน้าหล่อนะครับผม เป็น สี่ ประตูตัวเตี้ย สองจุดสี่ ตัว Entry นะครับผม ปี สองพันยี่สิบสอง ใหม่มากๆ เลขไมล์ หนึ่งหมื่น ฟังไม่ผิดครับเลขไมล์ หนึ่งหมื่น เลขไมล์แท้เลขไมล์จริงแน่นอน มีคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เป็น สี่ ประตูตัวเตี้ย เป็นแบบไม่มีหลังคา แครี่บอยนะ มาให้ดูรอบคันก่อนนะครับผม นี่เลย เป็นตัว Entry นะครับผม นะครับ เป็นไม่มีหลังคาแครี่บอยนะครับ ดู นี่มาดูรอบๆคันก่อน สวยจริงๆครับ ไม่มีริ้วรอยเลยใหม่กริบเลย ก็ประมาณว่าใส่ป้ายแดงได้เลยนะครับผมถอดป้ายขาวได้เลย ใส่ป้ายแดงเนี่ย สวยกริบเลยนะ นี่เลย สวยจริงๆนะตัวนี้เป็นตัวหน้าหล่อนะครับผมตัวนี้หน้าหล่อนะ เดี๋ยวแซมปิดฝากระโปรงให้ดูความหล่อเต็มๆเลยนะครับผมตัวนี้เลย มีคันนี้คันเดียวนะครับ คันนี้คันเดียวเลยนะ คันนี้คันเดียวนะ มาฮึบอ่ะเดี๋ยวลองดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะ นี่ไฟเฟยพร้อมใช้งานติดนะครับ กระจังหน้าตัวนี้ตัวหน้าหล่อนะ จะเป็นตรงนี้เป็นโครเมียมนะ โครเมียมตัดกับตัวสีดำ piano black นะครับ สวยงามเลยนะครับผมนะ เครื่องยนต์สดมาก เสียงดีมากนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะลองดูฝา ฝาหน้าก่อน โอ้โห ดูน็อตเนิร์ดสวยจริงๆนะครับผมอ่ะนี่นะ สวยงามเลยนะครับผม ดูแก้มก่อนนะ สวยๆเลยแก้มสติกเกอร์สวยๆเลยนะ น็อตไฟหน้าสวยงาม คานเคิร์มเดิมๆเลยนะครับ ตัว L ชัดเจนนะครับ กลมๆคมๆนะตรงนี้ดูสติกเกอร์หม้อน้ำยังใหม่อยู่เลยนะครับ ตัว R นะครับผมดูห้องเครื่องแห้งสนิทแห้งสนิทเลยนะครับ ดูปั๊มลมเบรก ดี เอส สวยเลยอ่ะดูฝากระโปรงหน้านะครับ ตัวโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ ฝาเดิมๆนะครับ ตรงนี้แผ่นไหนในส่วนของพลาสติกก็สวยอยู่นะ แก้มสวยงามเลยนะครับผมมาเราลองดูซอกแก้มฝั่งขวาก่อน ดู ไม่มีรอยถลอกรอยไขของหัวน็อตเลยนะครับผม มาเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงหน้าหน่อยอ่ะให้ดูฝากระโปรงหน้าก่อน สติกเกอร์สวยงามนะ เม็ดอาร์คอยู่ครบๆเลยอ่ะให้ดูแผ่นเพจก่อน นี่นะ ส่วนรุ่นรุ่นใหม่ๆเนี่ยสติกเกอร์มอกเนี่ยจะย้ายมาอยู่ในส่วนของ ฝั่งผู้ขับขี่แล้วนะครับด้านหน้าเดี๋ยวแซมพาไปดูนะ ปิดก่อน อึ๊บมา มาดูความหล่อแบบเต็มๆเลยนะปียี่สิบสองนะครับเลขไมล์หนึ่งหมื่น นะครับมาลองดูสำเนาเล่มกันก่อนนี่นะครับ สองพันยี่สิบสองนะครับผมแท้ๆหนึ่งร้อยห้าสิบม้านะ สองพันสี่ร้อยซีซีไม่ได้ลากจดนะครับ เออแซมลืมแจ้งราคาไปนะครับราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ลองดูยางนิดนึงก่อนนี่นะยาง ยางเป็นของยี่ห้อดันลอปนะครับเป็นยางติดรถมานะนี่ ยางสัปดาห์ที่ สามปีสองพันยี่สิบสองนะครับผม ไฟเลี้ยวอยู่ที่มุมกระจกข้างนะ ภาษีเดี๋ยวแซมต่อให้นะครับขาดแล้วเดี๋ยวแซมต่อให้นะขาดละ ดูภายในก่อนโอ้โห กิฟเลยยังมีกลิ่นใหม่อยู่เลยนะครับเนี่ยดูเบาะโอ้โหไม่ช้ำเลยแทบไม่มีคนนั่งเลยนะครับฝั่ง ผู้โดยสารตอนหน้านะ ดูซอกแก้มอีกนึงสวยงามนะ คอนโซลเป็นสีดำสนิทนะครับผมเปิดได้ สองช่องนะ นี่ นี่ดูสมุดคู่มงคู่มือครบครันนะครับ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอแบบระบบสัมผัสแล้วนะนี่มา ปึ๊บ นะ นี่นะเป็นระบบสัมผัสละเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะ ส่วนวิทยุเอ้ยไม่ใช่ครับระบบปรับอากาศเป็นแบบแมนนวลนะแบบนี้ปกติ เกียร์ออโต้นะครับ มีประหยัดก็ eco อยากแรงก็ power mode นะครับปิดก่อนอ่ะนี่นะครับผม อ่ะลองดูซอก สวยงามนะซอกเสา บี สวยมากบอกเลย ดูข้างหลังเนี่ยครับ ไม่มีการยุบของเบาะเลยนะสะอาดมากสวยงามนะครับผม สวยจริงๆนะ มา ดูชัดซีก่อนโอ้โห ใหม่มากดำปื้ดเลยนะครับดำปื้ดเลยนะ เพื่อความแน่ใจก็มุดไปเลย นะมุดก่อน ดูครับสวยจริงๆล้อไหลครบครบ มีกันชนท้ายให้ด้วยนะ โอ้ ด้านท้าย อึ๊บมา ดูท้ายก่อนนี่ครบครบคมคมนะดู น็อต สวยงาม นี่ สี่ อาร์ ชัดเจนนะเม็ดอาร์คดูกลมๆคมๆอีกฝั่งหนึ่งต้องหน้าตาเหมือนเหมือนกันนะนี่นะสวยงามคมๆ สี่ แอล เม็ดอาร์คชัดเจนนะ ท้ายเดิมๆหน้าเดิมๆเดิมสนิทเลยนะครับ ดู ท่อไอเสียไม่มีสนิมเลยนะ อ่ะ ชัดซีชัดเจนนะครับนี่นะชัดเจนนะ สะอาดมาก ดูอีกฝั่งหนึ่งโอ้โหฝั่งนี้ก็ไม่ยุบเช่นกันนะครับ สวยจริงๆมา นี่ครับสติกเกอร์มอกที่แซมบอกจะอยู่นี่ครับอยู่ซอกตรงเสา บี ฝั่งคนขับนะจะย้ายมาตรงนี้แล้วไม่มีรอยแงะไม่มีรอยแกะนะครับ นี่ชัดเจนนะครับน็อตเนิร์ด โอ้โหใหม่มาก ในส่วนของกระจกนะครับจะเป็นฝั่งอัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับนะ แล้วก็เป็นปรับไฟฟ้านะครับผมแต่ว่าเป็นแบบพับมือนะครับเป็นแบบพับมือนะแล้ว central lock นี่พับมือนะ พับมือนะครับไม่ใช่พับไฟฟ้านะเป็นตัว Entry นะครับผม เลขไมล์นิดนึงครับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับ นี่สวยเลยนะ ลองดู ปึ๊บ อ่ะ วิทยุกดไป
รายการและข่าวกองทัพบก
นี่ สวยงามนะ
ศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบกวิทยุเพื่อปวงชน
นี่ดีไป ใหม่กว่านี้ก็ต้องป้ายแดงแล้วครับคันนี้นะ
รับข่าวต้นชั่วโมง
รับรองเลยว่า
เจ็ดนาฬิกา
คันนี้สวยจริงๆนะครับปี สองพัน ยี่สิบสอง เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบแปด นะครับราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ปียี่สิบสองมีคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทมีคันนี้คันเดียว ใครจองก่อนได้ก่อนนะครับ เกียร์ออโต้ตัวเตี้ยนะ ราคาเร้าใจมากนะครับผม ถ้าใครสนใจ โทรหาแซมเลยนะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง ใครอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ไลน์มาหาแซมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวแซมจัดส่งให้นะ จองก่อนใครจองก่อนได้ก่อนนะครับผมมีคันนี้คันเดียวนะครับผม เดิมทั้งคันน็อตไม่ขยับทั้งคันเลยนะครับผม จอดอยู่ที่เทพารักษ์นะครับสำหรับคันนี้นะกทนี้เลยดูเลย สี่เก้าแปดหนึ่ง นะครับผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมแซมไปแล้วนะสวัสดีครับผม